เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตและอาจารย์ทอมมี่รุ่นที่ 2 ค่ะ อยากจะบอกว่าตัวเองโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนหุ้นกับอาจารย์ทั้งสองท่าน คือเดิมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องหุ้น แล้วก็แถมทัศนคติก็ไม่ดีด้วย เพราะว่า ทั้งคนรอบข้าง คนรู้จักที่เราเคยเห็นเขาไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นหุ้น ต่างก็มีบาดเจ็บล้มตายเลิกลากันไปจากตลาดหุ้น อาจารย์ได้ให้ความรู้มากมาย ต้องมีแผน มีวินัย ซึ่งอาจารย์ได้ออกแบบแผนไว้เป็นอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้เราขาดทุน ไม่ให้พอร์ตเราเจ๊ง ออกแบบเพื่อ ให้พอร์ตของเราเติบโต ส่วนเรื่องเนื้อหาการเรียนนี่ก็คือเริ่มต้นสำหรับคนไม่เป็นเลย ทั้งการอ่านงบ การหาหุ้นที่มีพื้นฐานดี คือจากไม่เป็นจนเป็น แล้วอาจารย์มีการสาธิตจนแทบจะเรียกได้ว่า จับมือกันเทรดเลยก็ว่าได้ นอกจากจะสอน ความรู้แล้วอาจารย์ยังเป็นห่วงลูกศิษย์นะคะ มีครั้งหนึ่งอาจารย์ ให้ความรู้เรื่อง DW ซึ่งอาจารย์ใช้เวลานานพอสมควรเพื่อที่จะอธิบายให้เราได้เข้าใจจริงๆ แล้วอาจารย์ก็สรุปนะคะว่าตัวนี้มันอันตรายยังไง ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่มีความรู้จากอาจารย์เนี่ย เราอาจจะไป เชื่อโฆษณาคำชี้ชวนเชิญชวน แล้วเราก็กระโจนเข้าไปเล่นโดยไม่มีความรู้ก็อาจจะทำให้ เสียหายได้ขาดทุนได้ ในคลาสเราเรียกมันว่าคัมภีร์ดาวดึงส์หาจังหวะ เข้าซื้อหุ้นตัวนั้นโดยที่ดูจากกราฟเทคนิค ซึ่งมันได้ผลจริงๆ มันใช่เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอาจารย์มีความรู้แบบนี้มาสอนเราด้วย ซึ่งอาจารย์คงทำงานหนักมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่ยาก แล้วมันก็ไม่เคยเห็นใคร ไปดูที่ไหนก็ไม่เห็นมีใครสอนเรื่องนี้นะคะ อันนี้คือประทับใจมาก เอ้ย มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ อาจารย์แบบละเอียดมาก แล้วก็ เอ้ย มันทำได้เหรออะไรเงี้ย แล้วอาจารย์ก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งอันนี้มันก็โอ้ว้าวมากเลย แล้วมันก็ทำกำไรได้จาก TFEX